คนเราน่ะเมื่ออยากจะอวดฉลาดหลายๆคนก็มักจะคิดปดให้คนอื่นได้ฟังกันมั่งเล็กๆน้อยๆฉันเองก็ออกจะพูดเกินจริงไปมั่งเกี่ยวกับคนจุดโคมไฟเมื่อตะกี้เพราะฉันเกือบจะทำให้คนที่ไม่รู้จักโลกของเราอย่างจริงๆจังๆต้องเข้าใจผิดไปเสียแล้ว ความจริงคนเราน่ะต้องการถีสำหรับยืนอยู่บนโลกคนละนิดเดียวเองซึ่งถ้าหากเราเอาคน 2,000 ล้านกว่าคนมายืนเบียดรวมกันเข้าเหมือนเวลามีงานเลี้ยง คนทั้งหมดก็จะสามารถยืนรวมกันได้อย่างสบายๆในพื้นที่ที่มีขนาดเพียง20ตารางไมล์เท่านั้น ซึ่งก็หมายความว่าเราอาจจะเอาคนทุกคนบนโลกไปรวมกันไว้บนเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรแปซิฟิกได้เลยโดยไม่แออัดอะไร แต่ก็แน่ละพวกคนโตไม่มีวันที่จะเชื่อคำพูดของเด็กน้อยอย่างพวกเราหรอกเพราะส่วนใหญ่เขาจะคิดกันว่าคนเราแต่ละคนน่ะต้องการเนื้อที่สำหรับกินสำหรับอยู่กว้างใหญ่ไพศาลเขาคิดว่าตัวพวกเขาน่ะใหญ่โตอย่างกับต้นงาวยักษ์จริงๆแล้วเขาน่าจะใช้ตัวเลขลองคิดคำนวณกันดูมั่งเนาะเพราะเห็นชอบเรื่องตัวเลขกันนักนะ เผื่อคำนวณแล้วจะได้เข้าใจอะไรง่ายๆกันมั่งแต่ก็ยังหวาแลอย่าไปหวังอะไรกับคนพวกนี้เลยเปล่าประโยชน์ ขุนน้อยรู้สึกแปลกใจเมื่อมาถึงโลกมนุษย์เพราะเขาไม่เห็นมีใครเลยคนสักคนก็ไม่มีเอ๊หรือขุนน้อยจะมาพิษบ่อนพิษแปลง แต่พอดีขณะที่ขุนน้อยกำลังลังเลใจขุนน้อยก็เห็นวงแหวนสี่ดวงเดือนกระดุกกระดิกได้อยู่กลางทราย เป็นไงกันมั่งเล่าจะนอนแล้วกาย ขุนน้อยเอิ่นทักไปทางที่ยังไม่รู้เลยว่าเจ้าสิ่งที่ดุกดิกดุกดิกอยู่กลางทรายน่ะคืออะไร ไฉไฉกูจะนอนแล้วงูตอบพร้อมก็แลบลิ้นแปลมแปลม นี่ฉันอยู่บนดาวไอ้ดวงไหนกันแน่นี่ขุนน้อยถามเอ้าก็โลกไงดาวเคราะห์สีฟ้าบ้านของสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายที่สุดในจักรวาลนะงูตอบ ฮะเนี่ยนะโลกอะบ้านของสิ่งมีชีวิตบ้านคนโลกมนุษย์ เราไม่เห็นจะมีใครนอกจากแกอยู่บนโลกอีใบนี่เลยแล้ว ก็นี่มันกลางทะเลทราย และอีตามนี่นี่เขาเรียกว่าทะเลทรายซาฮาราซึ่งนอกจากงูอย่างพวกกูแล้วเขาไม่มีใครมาอยู่กลางทะเลทรายที่แห้งแล้งแบบนี้กันหรอกไอ้หนู โดยเฉพาะพวกคนน่ะหญิงไม่ค่อยจะมีใหญ่เลยไอ้ตามนี่อัน อีกอย่างโลกนี่มันก็กว้างขวางเวิงว้างด้วยงูตอบ ขุนน้อยนั่งลงบนก้อนหินแล้วก็เงยหน้ามองขึ้นไปบนฟ้า ฉันสงสัยว่าการที่ดาวแต่ละดวงมีแสงเจิดจ้าเป็นประกายอยู่นี่ก็เผื่อที่คนแต่ละคนจะได้มองแล้วก็เห็นดาวของตัวเองได้นั่นเอง ดูดาวอีดวงของฉันสิอยู่ตรงหัวพอดีเลยแต่ว่ามันอยู่ไกลไปหน่อยนู้น มันก็สวยดีนะงูพุทธแต่เอ๊ะ แล้วมึงมาทำไมตรงนี้เนาะ คือว่าฉันมีเรื่องกับดอกไม้ของฉันน่ะขุนน้อยตอบอ๋อ งูรองรับแล้วอยู่ๆทั้งคู่ก็เงียบลงไปพร้อมๆกัน ตกลงคนเขาอยู่ตำไหนกันแน่แล้วนี่ขุนน้อยถามต่อเพราะดูๆไปตามเนี่ยมันเปลี่ยวแล้วก็ดูน่ากลัวอีกอย่างดูเหมือนเราทั้งคู่จะถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวอยู่กลางทะเลทรายกันยังไงไม่รู้ มันก็โดดเดี่ยวกันได้ทั้งนั้นแหละโดดเดี่ยวกันได้แม้กระทั่งอยู่กลางภูกลางโคลนงูบอก ขุนน้อยมองงูอย่างสงสัยอยู่ตั้งนานสองนานก่อนจะพูดขึ้นว่า ดูๆไปแกนี่ก็แปลกดีเนาะผอมๆบางๆอย่างกับนิ้วมือนั่นเอง อย่าเพิ่งดูถูกกันนะไอ้หนูน้อยถึงรูปร่างกูจะเป็นเงียแต่กูมีฤทธิ์เดชยิ่งกว่านิ้วมือของคุณหลวงเสียอีกนะ ขุนน้อยฟังงูพูดแล้วก็อดที่จะอมยิ้มไม่ได้ แกจะมีฤทธิ์มีเดชได้ยังไงแล้วนี่เพราะขนาดขาจะเดินแกยังไม่มีก็เข่าเลย ไม่รู้ว่าเวลาจะไปไหนมาไหนแกจะไปยังไงก็เข่าได้แล้วนี่ เห็นกูอย่างงี้ก็เถอะไอ้หนูเอ้ยกูสามารถพามึงไปไหนตอนไหนได้ไกลกว่าเรือเดินทะเลอีกก่อนนะ งูพุดแล้วก็เลื้อยมาพันข้อตูมของขุนน้อยเหมือนยังก้ากำไลทองสำหรับคลองข้อตีนกันแหละ ไอ้หนูเอ้ยใครก็ตามนะที่กูได้แตะต้องกูทำให้มันได้กลับไปอยู่ในอ้อมกอดของแม่ธรณีที่มันเกิดมากันนักตอนนักแล้วนะแม้แต่มึงก็เถอะ แต่ดูๆไปอ่ะมึงอ่ะเป็นคนซื่อๆบริสุทธิ์แล้วก็มาจากดาวดวงอื่นเพราะงั้นกูจะปล่อยมึงไป ขุนน้อยฟังงูไปแล้วก็งงไปจึงไม่ได้ตอบอะไร มึงน่ะทำให้กูสงสารรูปร่างหรือก็แสนจะอ่อนแอนแถมมาอยู่กลางทะเลทรายจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้เอางี้กูอาจจะเป็นประโยชน์ต่อมึงในวันข้างหน้ามั่งก็ได้หรือถ้ามึงคิดถึงดวงดาวของมึงเมื่อไรก็บอกกูเนอะกูช่วยได้ งูพูดแบบเป็นปริศนาเสียยาวยืด ขอบใจฉันเข้าใจดีเลยแหละที่แกพูดอะแต่ถามจริงๆทำไมจะต้องพูดให้มันเป็นปริศนาอะไรต่อมีอะไรด้วยแล้วนี่ฮึขุนน้อยถาม ถึงเวลาก่อนเดี๋ยวกูจะบอกมึงเองว่าทำไมกูพูดเงี้ยแต่อย่างที่บอกแหละกูแก้ปัญหาให้มึงได้ทุกปัญหานะถ้ามึงต้องการให้กูช่วยอะงูตอบ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เงียบไป